สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเชลซีทุกๆคนด้วยนะครับ ผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่วง Before the Match นะครับ ประจำวันอังคารที่ หก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับ ผมก็มาพูดคุยก่อนเกมพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์นี้นะครับ ที่เชลซีจะบุกไปเยือนฟูแล่มนะครับ เตะกันในคืนวันพุธเวลาตีสองครึ่งนะครับผมนะก็ใครไม่ได้ดูเหมือนเดิมนะ เดี๋ยวผมก็จะมา อ่าพูดคุยในเรื่องเกี่ยวกับบรรยากาศเกมรูปเกมอะไรต่างๆเหมือนเดิมนะครับผมในช่วง after the match ยังไงก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับแฟนๆเชลซีนะครับผมนะอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราไป พูดถึงประเด็นเกี่ยวกับ เลียมโรซีเนียก่อนใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งประกาศไปไม่นานมานี้นะครับผมก็ มาอย่างเป็นทางการแล้วนะครับผมทีนี้ก็เหลือที่ว่าเจ้าตัวจะมาคุมทีมอย่างเป็นทางการก็คือเกมสุดสัปดาห์สุดสัปดาห์นั้นประมาณนี้นะครับผมก็เดี๋ยวจะเจอกับชาลตันใช่ไหมนะครับผมได้เป็นบอลอ่า เอฟ เอ คัพ นะครับก็ค่อนข้างที่จะฉลาดแล้วกันนะฉลาดเลือกนะสำหรับเลียมโรซีเนียนะครับผมในการ อ่าเลือกคุมทีมในแมตช์แรกของตัวเองอย่างเป็นทางการนะครับผมนะแต่ว่าหลังจากนั้นก็เดี๋ยวต้องเจอกับอาร์เซนอลใช่ไหมบอลคาราบาวอีกนะครับผมก็เจองานพอหนักพอสมควรอ่ะนะครับผมนะก็ เกมนี้ถือว่า คาลัมแม็กฟาเลนก็คุมทีมต่อนะครับผมแล้วก็แต่ข้อดีข่าวดีนะก็คือได้ไกเซโดกลับมานะครับผมจากการติดโทษแบนนะครับผมส่วนมาร์คคูเรย่าก็ต้องรู้อีกทีแล้วก็โรเบิร์ตซานเชสนะครับที่ เกมก่อนหน้านี้ไม่มีชื่อนะครับผมนะบาดเจ็บไปทั้งคู่นะครับผมแต่ว่า เกมกับฟูแล่มเนี่ยผมว่า ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ง่ายนะครับผมหลังจากที่ เจอลูกยิงแบบนั้นนะสำหรับลิเวอร์พูลในเกมที่ผ่านมาเนี่ย ก่อนจะมาเจอเราเนี่ยฟูแล่มนะครับ คือเอาเป็นว่าไม่ง่าย แล้วก็ไม่ใช่ว่ามันยากมากเหมือนตอนเราไปเยือนเอติฮัดสเตเดียม นะครับ คือฟูแล่มมันคงไม่ครองบอลเจ็ดสิบ หกสิบแปด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ประมาณนั้นแบบแบบแมนซิตี้อะครับ มันคงไม่ทำอย่างนั้นหรอกนะแต่ ด้วยขุมกำลังของเราพอได้ไกเซโดกลับมาผมว่า เกมรับเราน่าจะดีขึ้นเยอะเลยอ่าต้องผมมองคำนี้นะผมมองอย่างนี้แล้วกันว่าเกมรับเราน่าจะดีขึ้นพอสมควรเลยนะครับผมในการคุมจังหวะในแดนกลางอะไรเงี้ยนะครับเกมกับซิตี้ในชัดมาก เราต้องยัดกลางมาสามคนเลยนะผมคือเอาอิลิสเจมาเล่นกลางด้วยแล้วก็เอนโซด้วยนะครับ แล้วก็มีอังเดซันโตสนะครับก็ต้องดูว่าจะเล่นแผน หลังสามไหมหรือเริ่มต้นตั้งแต่ หรือเริ่มต้นเกมเหมือนตอนเจอกับแมนซิตี้ในการเล่นหลังสี่ปกติแล้วก็ invert เข้ามานะครับผมนะก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะครับสำหรับคาลัมแม็กฟาเลนในการจัดทัพในการบุกไปเยือนที่คาเวนคอตเทจเพราะว่าเราไม่ได้ไปเยือนไกลครับเพราะว่าเจอฟูแล่มอยู่ใกล้ๆกันไม่ไกลมากนะครับผมนะ ก่อนอื่นเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์นะครับ แต่ว่าก็ต้องบอกว่าอ่ะก็ขอต้อนรับอย่างเป็นทางการนะสำหรับเลียมโรซีเนียนะผมในการเป็นเฮดโค้ชคนใหม่ ของเชลซีนะครับผม ก็ดูกันไปนะนะครับผมเพราะว่า ผมคิดว่ายังไง เราต้องให้โอกาสเขาอยู่ดีนะครับผมต่อจะ ต่อให้จะเป็นแบบเรายี้หรือแบบเราใครว่าหรือทำไมไม่เอาโค้ชระดับท็อปมาอันนี้มันเป็นเรื่องของผู้บริหารนะครับผมแฟนบอลอย่างเราทำอะไรไม่ได้หรอกนะครับผมคือแฟนบอลที่นู่นก็ได้แต่เดินประท้วงครับนอกจากว่า มันยิ่งหนักข้อขึ้นเรื่อยๆกับโปรเจกต์ที่เจ้าของสโมสรเนี่ยเขาอยากจะให้มันรันไปแบบนี้ นะครับผม จึง คือผมพูดเสมอครับว่า ทุกอย่างมีเวลาของมันอยู่แล้วครับนะตอนนี้เข้าสู่ปีที่สี่แล้วใช่ไหม นะครับผมก็ต้องดูนะครับผมสี่จะเข้าห้าปีแล้วหกปีแล้วนะครับผมดูดิว่ามันยัง เหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า กับหนังม้วนเดิมกับทางโปเชตติโน่หรือแม้กระทั่งมาเลสกาคนก่อนล่าสุดเนี่ย หนังม้วนเดิมจะมาหรือเปล่าผมไม่รู้ แต่อย่างน้อยเนี่ย ถ้า เขาเลือกแล้วแล้ว เลียมโรซิเนียเขาแบบ มุ่งมั่นกับทีม ก็ขอให้เขาประสบความสำเร็จ อย่างน้อยเนี่ย ถ้าอยากจะ ลบคำสบประมาทหรือข้อครหาทุกๆข้อที่ถูกตั้งคำถามขึ้นมา บอลถ้วยต้องเอาให้ได้สักถ้วยครับ คือเปิดตัวครึ่งซีซั่นแรกได้บอลถ้วยถ้วยหนึ่งอะนะครับ ถ้าทำได้ขึ้นมาเนี่ย ช่วงซัมเมอร์แล้ว เข้าสู่ฤดูกาลที่เป็นจริงเป็นจังครับแบบทางการจริงๆอ่ะคือเขาได้คุมทีมอย่างเต็มเต็มซีซั่นนะครับ มันจะเป็นข้อพิสูจน์แล้วแฟนบอลก็ จะเปิดใจมากกว่านี้ นะครับ คือถ้าเกิดในระหว่างฤดูกาลเนี่ยมีเกมที่ masterpiece อะครับ เออแบบเฮ้ย ชนะอาร์เซนอลได้ว่ะอะไรแบบเนี้ยเฮ้ยชนะอ่า แมนซิตี้ได้ว่ะเล่นที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เนี่ย ใครจะไปรู้ครับนะเรื่องแบบนี้เพราะว่าสโมสรเชลซีของเราเนี่ยเจอเรื่องแบบนี้มาเยอะครับไอ้เรื่องเนี่ยโค้ชมากลางซีซั่นแล้ว สุดท้ายจบซีซั่นแล้วแบบมันเกินคาดครับ นะก็ต้องรอดูว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับยุคโรมันอับบราโมวิชจะมาเกิดในยุคของเคียเล็กแคปิตอลกับทอดโบลี่หรือเปล่า นะครับ นะก็ต้องดูกันไปยาวๆนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของแม็กฟาเรนกันนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา นะครับผมก็เริ่มจากสามคนอย่างที่ผมบอกไปครับไกเซโดคูคูเรยาซานเชสเป็นไงบ้างนะครับผมก็จะกลับคืนสู่ทีมหรือยัง อ่าแม็กฟาเรนเขาบอกว่าทุกคนได้ฝึกซ้อมกับเราอยู่นะครับผมเดี๋ยวเราเดี๋ยวในในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมีการซ้อมอีกนะครับผมดังนั้นเนี่ยพวกเขาจะร่วมลงลงฝึกซ้อมในวันนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะทราบข้อมูลชัดเจนอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะผมหลังจากฝึกซ้อมเสร็จแล้ว ถึงจุดนี้มีอะไรต้องกังวลอีกหรือเปล่าแม็กฟาเรนเขาบอกว่าณจุดนี้ไม่กังวลนะครับผมเราจะพิจารณาเรื่องการซ้อมดูว่าพวกเขาเป็นยังไงบ้างแล้วค่อยตัดสินใจหลังจากนั้นนะครับ คุณได้คุยกับเลียมโรซิเนียบ้างหรือยัง แล้วก็บทบาทของคุณคืออะไรพรุ่งนี้นะครับในวันพรุ่งนี้ครับบทบาทคุณคืออะไรมาอ่าแม็กฟาร์เลนเขาบอกว่า ผมได้คุยกับเขาแล้วนะช่วงสั้นๆนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเขาดูตื่นเต้นที่จะรับงานนี้นะดังนั้นเนี่ยมันจึงเป็นบทสนทนาที่สั้นๆครับเท่าที่ผมเข้าใจคือเขาอยู่ที่คอปแฮมในวันนี้นะครับผม ดังนั้นเนี่ยผมมั่นใจว่าจะได้คุยกับเขาเพิ่มเติมเกี่ยวกับเรื่องนั้นก็คือเหมือนจะดูซ้อมด้วยหรืออะไรอย่างนี้เพราะว่าเหมือนมีข่าว รายงานจากไม่ฟุตบอลลอนดอนก็เดลี่เมลครับผมไม่แน่ใจน่าจะเป็นบ๊อบบี้เวนเซนต์มั้งที่บอกว่า เดี๋ยว ที่คาเวนคอตเทนะครับที่เชลซีจะบุกไปเยือนน่ะ เดี๋ยวบนอัฒจันทร์นะครับ กับกลุ่มผู้บริหารเชลซีอ่ะเดี๋ยวเลียมโรซีเนียไปนั่งชมเกมด้วย นะครับมีรายงานอย่างนั้นนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็รู้ครับคืนพรุ่งนี้ว่าจะว่าจะจริงหรือเปล่า นะครับ เขาบอกว่า ส่วน เรื่องที่สองบทบาทของเขาเองนะเขาบอกว่า ได้รับแจ้งว่าผมจะนำลูกทีมในวันพรุ่งนี้นะเป็นเฮดโค้ชนะครับผมแล้วก็จะพยายามทำหน้าที่ให้ดีที่สุด เหมือนที่เราทำมาแล้วแล้วแล้วก็พยายาม คว้าสามแต้มเพื่อก้าวต่อไปและให้ให้เลียมโรซิเนียสร้างทีมต่อไปประมาณนี้คือจะพยายามเก็บสามคะแนนให้ได้นะครับแล้วก็เขาบอกว่าเห็นได้ชัดว่าหลังจากเกมที่แบ่งแต้มกับแมนซิตี้เนี่ย เกมนั้นน่ะคุณได้แนะนำอะไรจากเป๊ปไหม กับในทางโทรศัพท์นะผมแบบเฮ้ยมีโทรมาบอกอะไรไหมมาแม็กฟาร์เลนเขาบอกไม่เลยนะครับ คุณได้พูดอะไรกับเขาบ้างในบทสนทนานั้นในสนามครับตอนตอนจบเกมอ่ะแม็กฟาร์เลนเขาบอกว่ามันสั้นมากครับคงคงเก็บเรื่องส่วนใหญ่ไว้เป็นส่วนตัวนะถ้าถ้าทำได้ผมจะไม่ให้คำแนะนำอะไรหรอกนะ นะครับผมคือพูดถึงเลียมโรซีเนียนะอันนี้ไม่ใช่เป๊ปนะ พูดสนทนานั้นน่ะพูดสั้นๆนะกับเลียมโรซีเนียเขาบอกว่า เขาเป็นคนที่เก่งกาจนะเริ่มต้นอาชีพได้ดีมากดังนั้นผมแน่ใจว่าเขาคิดมีเขามีความคิดของเขาสิ่งที่เขาอยากจะทำ แล้ว ผมจะอยู่ที่นี่เพื่อสนับสนุนเขาทุกสิ่งที่เขาต้องการอย่างดีที่สุดเท่าที่ผมทำได้ดังนั้นเนี่ยผมจะไม่ให้คำแนะนำอะไร กับเขานะครับ เส้นทางของคุณสองคนเนี่ยมาเคยมาบรรจบกันไหมแม็กฟาร์เลนเขาบอกว่าผมอยู่เซาท์แฮมป์ตันตอนนั้นเนี่ยก็ ทางเลียมโรซีเนียเขาคุมฮาวซิตี้ ดังนั้นเนี่ยการดูทีมใหญ่ของเรา ทีมชุดใหญ่ของเราเล่นกับทีมชุดใหญ่ของพวกเขาเนี่ยซึ่งเขาก็ทำผลงานได้ดีมากในเกมเหล่านั้นและพวกเขาก็เล่นฟุตบอลได้ดีจริงๆนั่นเป็น ความสัมพันธ์เดียวที่ผมเคยมีกับเขาคือ ได้เห็นนะครับผมเออประมาณนั้นนะครับผมได้เห็นเกมได้เจอกันอะไรอย่างเงี้ยครับ คุณได้ทบทวนสิ่งที่คุณทำสำเร็จในวันอาทิตย์บ้างหรือยัง แม็กฟาร์เลนเขาบอกว่าไม่เลยเรากลับมาดึกมากและต้องตื่นเช้ามาอีกครั้งดังนั้นก็เริ่มงานแบบพอตื่นเช้ามาก็เริ่มงานทันที เตรียมตัวให้พร้อมสำหรับเกมวันกับฟูแล่มในวันจันทร์ในเช้าวันจันทร์นะครับเลยไม่มีเวลาคิดเรื่องอื่นนอกจากเกมต่อไปเลยนะครับ แต่สิ่งที่คุณทำมันสุดยอดมากเลยนะแม็กฟาเรนเขาบอกว่าไม่เลยครับมันเป็นประสบการณ์ที่ยอดเยี่ยมที่ท้าทายที่ยิ่งใหญ่บางคนอาจไม่เคยมีประสบการณ์แบบนี้มาก่อนดังนั้นมันจึงสนุกมากและผมก็ชอบทุกนาทีของมันแต่ถึงอย่างนั้นการแข่งขันฟุตบอลก็เป็นการแข่งขันระหว่างสองทีมชั้นนำที่มีนักเตะระดับท็อปมากมายดังนั้นเนี่ยมันจึงมีอะไรไปมากกว่าแค่ผมกับเป๊ป กวาร์ดิโอลามันจึงสนุกมากครับอ่าประมาณนี้นะ คุณขอ ขออะไรจากทีมในการเจอกับฟูแล่มนะผมขอกับลูกทีมนะแม็กฟาเรนก็บอกว่าขอให้ทำอย่างกับที่เราทำกับแมนซิตี้อะครับพยายามเตรียมตัวให้ดีที่สุดให้พร้อมที่สุดเท่าที่ทำได้ในเวลาที่มีจำกัดแบบนี้พยายามต่อยอดจากฟอร์มการเล่นในครึ่งหลัง พวกเขารู้ว่าเราเชื่อมั่นในตัวพวกเขาแค่ไหนและเราก็อยากจะเสริมสร้างความเชื่อมั่นนั้นต่อไปเรื่อยๆนะครับ คุณจะใช้เอสเตวาลโคพาเมอร์เอนโซในเหมือนในเกมกับแมนซิตี้ไหมคุณคิดว่าต้องทำยังไงกับเกมกับในในเกมกับฟูลแลมเพื่อให้แน่ใจว่าสามารถใช้แท็กติกกดดันแบบนั้นได้ คุณคิดว่าคุณจำเป็นต้องมีกองกลางที่แข็งแกร่งแบบนั้นเสมอไปหรือเปล่าแม็กฟาเรนเขาบอกว่าผมคิดว่าการได้ไกเซโดกลับมาจากติดโทษแบนเนี่ย การที่ไกเซโดติดโทษแบนมันส่งผลกระทบอย่างชัดเจน ทุกคนรู้ดีว่าไกเซโดเล่นได้ดีแค่ไหนนะครับผมปีนี้เนี่ยเขาย้ายตั้งแต่เขาย้ายมาเนี่ยอยู่ที่สโมสรเขาก็เล่นเป็นนักเตะระดับท็อปอาจจะเป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในตำแหน่งของเขาเลยนะผมคิดว่าเขาจะช่วยเราได้ในวันพรุ่งนี้แน่นอนว่าเราขาดองค์ประกอบ ในเกม องค์ประกอบอย่างเขาในเกมในครึ่งแรกนะครับผม แต่เหมือนที่คุณพูดอันเดซานโตลงมาเนี่ยพอลงมาในครึ่งหลังครับเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้เราคุมเกมได้ทั้งตอนมีบอลและมีมีบอล ดังนั้นเนี่ยหวังว่าไกเซโดพอไม่ติดโทษแบนแล้วเนี่ย และพร้อมลงสนามเนี่ยจะช่วยให้เราคุมแดนกลางได้ดีขึ้น นะครับผม คิดว่าอันเดซานโตสจะเล่นในตำแหน่งไหนในระยะยาวเขาสมควรได้รับโอกาสลงเล่นมากกว่านี้หรือเปล่าแม็กฟาเรนก็บอกว่าผมคิดว่าไม่ใช่หน้าที่ของผมนะ จะบอกว่าเขาควรเล่นควรเล่นมากแค่ไหนควรลงเล่นจำนวนเกมมากน้อยแค่ไหนผมคิดว่าเขาเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในคืนนั้นนะเขาเล่นเขาเคยเล่นให้กับทีมชาติบราซิลเขาจึงมีความสามารถมากกว่าที่จะ อ่า เขามีความสามารถมากนะครับผมและมีความสามารถมากกว่าที่จะลงเล่นในพรีเมียร์ลีก ไม่มีสนามไหนยากไปกว่าการตามหลัง หนึ่งศูนย์ ที่ ศูนย์หนึ่ง ที่เอติฮัดสเตเดียมและพวกเขาก็เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมในครึ่งแรกดังนั้นเนี่ยเขาสามารถเล่นได้ในระดับ นั้นในครึ่งหลังแล้วก็ชัดเจนว่าเขาเล่นในระดับนี้ได้และยิ่งเขาทำได้แบบนั้นมากเท่าไหร่ผมก็ยิ่งมั่นใจว่าเขาจะรับโอกาสมากขึ้นเท่านั้นการได้ร่วมงานกับเขานั้นนับเป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับผม นี่เป็นช่วงเวลาแห่งการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่นะผม เอ่อทุกคนในสโมสรแฟนบอลรู้สึกดีและมองมองโลกในแง่ดีจริงๆหรือเปล่า คือแบบ กับกับที่ไม่ได้อยู่ร่วมกับนักเตะภายในสโมในสโมสรนะแม็กฟาเรนเขาบอกว่าแน่นอนครับนักเตะมีความสามารถอายุน้อยกระหายชัยชนะแสดงให้เห็นแล้วว่าพวกเขาสามารถเล่นในระดับสูงกับทีมระดับท็อปได้ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับสโมสรภาคภูมิใจครับในผลงานของพวกเขาในวันอาทิตย์และในอนาคตทีมนี้มีศักยภาพมหาศาลนะครับดังนั้นเนี่ยเราทุกคนควรตื่นเต้นนะครับ ในฐานะโค้ชที่เฝ้ามองเลียมโรซิเนียเนี่ย สิ่งที่เลียมโรซิเนียทำโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เขาอยู่สตาร์บูครับอยากถามว่าคิดยังไงกับสไตล์การเป็นโค้ชของเขาเห็นอะไรบ้างในสนามแท็กติกของเขาเป็นยังไงแม็กฟาเรนเขาบอกว่าผมดูทีมที่เขาคุม มากเหมือนตอนที่ คุมเฮาเลย ดุดันบุกหนัก นะครับผมทำได้ดีในตอนที่มีบอลวางตำแหน่งการเล่นได้ดีดังนั้นผมตื่นเต้นมากที่จะได้เห็นผลงานของเขาที่จะทำให้สโมสรแห่งนี้นะครับผม จากมุมมองนะครับผมอ่าเดี๋ยวผมดูนิดนึงนะแป๊บหนึ่ง อ่าเขาบอกว่าเป็นเรื่องดีสำหรับโค้ชชาวอังกฤษนะที่ได้เห็นโค้ชคนหนึ่งรับงานใหญ่ขนาดนี้ใช่ไหมแม็กฟาเรนเขาบอกว่านั่นเป็นคำถามที่ดีเลยครับผมมั่นใจว่าโค้ชชาวอังกฤษเนี่ย ทุกคนที่มาจากอะคาเดมี่ไม่ว่าคุณจะเชียร์ใครก็ตามเนี่ยคุณก็ต้องเชียร์เลียมโรซิเนียทางไม่ทางใดทางหนึ่งมันเป็นแรงบันดาลใจอย่างมากสำหรับโค้ชหนุ่มนะผมชาวอังกฤษในอะคาเดมี่ที่ได้เห็น คนที่มีโปรไฟล์แบบนั้นและได้ตำแหน่งนั้นแล้วเราหวังว่าเขาจะทำได้ดีนะครับผมจากมุมมองคงคิดว่าจะได้กลับไปคุมทีม ยู ยี่สิบเอ็ด ไหมหลังจาก ผ่านไปครับวันพฤหัสพอถึงวันพฤหัสครับและอยากทราบว่ามีมุมมองยังไงวิสัยทัศน์ยังไงคุณอยากเห็นการ เชื่อมโยงกันของทีมชุดเล็กกับชุดใหญ่ยังไงนะครับผม แม็กฟาเรนเขาบอกว่า ผมหวังว่าจะมันจะได้ผลนะผมมั่นใจว่า มันจะเป็นการเชื่อมโยงที่ดีมากคอปแฮมเป็นส่วนหนึ่งของสโมสรแห่งนี้เป็นส่วนหนึ่งของประวัติศาสตร์นะครับผม ของสโมสรแม้แต่เมื่อคืนเราก็มีนักเตะจากอะคาเดมี่ถึงสามคนนะผมเป็นตัวจริงในเกมเยือนแมนซิตี้มาเป็นสิ่งที่ภูมิที่สโมสรภูมิใจ เห็นได้ชัดว่าเป็น ดี เอ็น เอ ของทีมและผมรู้ว่าเจ้าของทีมและผู้ผู้อำนวยการกีฬาเชื่อมั่นในเรื่องนี้ดังนั้นเราจะดำเนินการต่อไปและหน้าที่ของเราคือการทำให้ชีวิตของเลียมโรซิเนียนะยากลำบากขึ้นด้วยการสร้างสรรค์สร้างนักเตะดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์ขึ้นมาคือคล้ายๆแบบให้ลำบากการตัดสินใจอะไรประมาณนี้นะและผมเชื่อว่ามีอีกหลายอย่างในฝั่งตรงในฝั่งของสโมสรที่สามารถผลักดันทีมในปีนี้ในระยะเวลาอันสั้นได้นะครับผม ก่อนหน้านี้คุณพูดถึงสภาพทีมโฟฟาน่าลงซ้อมด้วยหรือเปล่าแม็กฟาเรนเขาบอกว่าเขาได้รับการตรวจเมื่อเช้านะครับผมเมื่อเขามาถึงพวกเขากำลังรายงานผลในไม่ช้าดังนั้นเขาจะได้รับการตรวจเมื่อเขามาถึงนะครับผม แบบคล้ายๆแบบเขามาแบบโฟฟาน่ามาซ้อมเนี่ยก็จะคล้ายๆแบบอาจะต้องตรวจร่างกายก่อนอะไรเงี้ยประมาณนั้นนะครับผม คุณมีส่วนร่วมในการเตรียมตัวก่อนเกมกับชาลตันบ้างไหมในสุดสัปดาห์เนี่ยนะครับแม็กฟาเรนก็บอกว่าไม่รู้เลยครับผมได้รับมอบหมายให้ดูแลเกมกับฟูแล่ม โรซิเนียคุยกับ คุยกับผมเมื่อคืนนี้แล้วและนั่นเป็นการดูแลต่อเนื่องไปจนถึงเกมกับฟูแล่มนะครับจากนั้นวันพฤหัสผมคาดว่าจะกลับไป ชุด ยู ยี่สิบเอ็ด เพื่อเตรียมตัวเจอกับคริสตัลพาเลซในวันเสาร์นะครับ คุณรู้ไหมว่าโรซิเนียถึงไม่ได้ลงคุมทีมกับฟูแล่มในวันพรุ่งนี้แม็กฟาเรนเขาบอกไม่รู้เลยครับแน่นอนว่าสองเกมแรกของเขาเป็นเกมบอลถ้วย ชาลตันกับอาร์เซนอลคุณคิดว่าเขาไม่ต้องเจอแรงกดดันในพรีเมียร์ลีกตั้งแต่แรกจะช่วยเขาได้หรือเปล่านะครับการไม่ได้เล่นในพรีเมียร์ลีกนะครับแม็กฟาเรนก็บอกว่าไม่เลยนะผมคิดว่าเขาจะได้รับการแต่งตั้งผู้จัดการทีมเชลซีก็เพราะเขาเชื่อในความสามารถของเขารับมือในความท้าทายของพรีเมียร์ลีกได้ดังนั้นเนี่ยไม่คิดว่ามันจะ ช่วยอะไรเขา เลยนะผมคิดว่าทุกทุกเกมที่เชลซีคุณต้องชนะครับเสมอมันมีความกดดันอยู่เสมอนะคุณต้องชนะเสมอมีความกดดันอยู่เสมอและเขาเข้าใจเรื่องนั้นเช่นเดียวกับพวกเราทุกคนดังนั้นเนี่ยผมไม่คิดว่า มันจะสร้างความแตกต่างอะไรเขาจะเข้ามาและสร้างทีมในแบบของเขาและพวกเราทุกคนจะสนับสนุนเขานะครับ คุณคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปอย่างราบรื่นไหมแม็กฟาเรนก็บอกว่าผมคิดว่าการเปลี่ยนแปลงจะเป็นไปอย่างราบรื่นนะผมคิดว่าเขากำลัง พวกเขากำลังอยู่ในจุดที่ดีมากผมได้พูดถึงระดับฝีมือของพวกเขาที่แสดงเห็นในปีปีนี้หลายครั้งแล้วและสิ่งสำคัญคือการรักษามาตรฐานนั้นให้คงที่ มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ และผมคิดว่าโรซิเนียเนี่ยตื่นเต้นมากที่จะรับงานนี้และเขาจะมีความเชื่อมั่นอย่างเต็มที่และเราก็สนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ไม่ว่าที่เต็มที่ว่าเขาจะเข้ามาแล้วทุกอย่างจะราบรื่นจริงๆ คุณเพิ่งทำงานกับสโมสรได้ไม่นานเนี่ย บอกอะไรกับคนที่เพิ่งเข้ามาเข้ามาเจอกับบรรยากาศใหม่ๆ ที่นี่บ้างหรือเปล่าแม็กฟาเรนก็บอกว่า หกเดือนที่ผ่านมาเป็นช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมมากทุกคนในระดับเยาวชนไปถึงทีมชุดใหญ่ต่างก็มีความเห็นตรงกันในสิ่งที่เราต้องทำที่นี่เป็นสถานที่ทำงานที่ยอดเยี่ยมที่ดีเยี่ยม ผมสนุกกับมันมากๆนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ ขอบคุณร็อบและปิดท้ายด้วยมาตินก็คือทีมงานเขานะครับผม ฟูแล่มใช้เล่นแผนการเล่นนะหลังห้าคนวันอาทิตย์เนี่ย คุณเตรียมตัวรับมือแผนนั้นยังไงคือตอนเจอลิเวอร์พูลเหมือนเล่นหลังห้ามาเนี่ยนะครับผมแม็กฟาเรนก็บอกว่าเป็นคำถามที่ดีนะครับพวกเขาเปลี่ยนแผนการเล่นอย่างเห็นได้ชัดในการเจอกับลิเวอร์พูลซึ่งแตกต่างจากแผนที่พวกเขาใช้มาตลอดทั้งซีซั่นตลอดซีซั่นนะครับผมเป็นคำถามที่ดีและคุณพูดถูกเราอาจเตรียมตัวพร้อม เตรียม พร้อมสำรองสถานการณ์ที่แตกต่างพยายามหาความสอดคล้องกันระหว่างแผนทั้งสองให้มากที่สุดเพื่อลดความสับสนหรือความยุ่งยากหากพวกเขาไม่ได้ทำตามที่เราคาดหวังไว้ได้ หมายถึงนักเตะนะครับผมเราพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์เหมือนกับเกมกับแมนซิตี้พวกเขาไม่ได้เล่นอย่างที่เราคาดไว้ทั้งหมดแต่เราก็ปรับตัวได้และให้เครดิตกับนักเตะในเรื่องนั้นเพราะมันง่ายที่จะบอกไอเดียให้พวกเขาแต่พวกเขาต้องออกไปเชื่อมั่นและลงมือทำผมคิดว่าพวกเขาทำได้ดีมากนะดังนั้นเราหวังว่าจะพร้อมสำหรับทุกสถานการณ์ที่อาจเกิดขึ้นประมาณนี้สำหรับบทสัมภาษณ์ของคาลัมแม็กฟาเลนนะครับก็ ขัดตาทับไปขัดตาทับไปก่อนนะผมก็อีกเกมหนึ่งผมว่าเกมต่อไปก็ไม่ละน่าจะกลับไปคุม ยู ยี่สิบเอ็ด เหมือนเดิมนะครับผมอ่ะไปดูรายชื่อครับจากโซฟาสกอร์นะเอาโซฟาสกอร์มาแล้วกันนะผมเชลซีมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ผู้สาวตัวเป็นโรเบิร์ตซานเชสผมว่ากลับมาแน่แนวรับอาจจะเป็นลิสเจมชาโลบา โฟฟาน่าต้องเช็คอีกทีถ้าโฟฟาน่าพร้อมก็ลงครับ เขาใส่เป็นบาเดชิลมาก่อนนะแล้วก็มาร์โคคูเรยากองกลางเป็นไกเซโดเอนโซแนวลุกเอสเตวาลพาลเมอร์แล้วก็เปโดเนโตหน้าเป้าเป็นชัวเปโดก็อาจจะออกมาเป็นแบบนี้ก็ได้นะครับผมนะอันเดซันโตสไหมดันเอนโซไปแล้วให้พาลเมอร์เล่นปีกขวาก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็ก็อยู่ที่การพลิกแพลงนะแต่ผมว่าจัดคงจะไม่ได้หนีมากกับเกมที่แล้วกับแมนซิตี้นะครับผมแบบแบบสมมติทำอะไรไม่ค่อยได้อะไรเงี้ยก็อาจจะไปเล่นหลังสามหรืออะไรเงี้ยก็ แล้วสุดแต่แล้วแต่ของแม็กแม็กฟาเลนนะครับผมก็ คือ ฟูแล่มก็คงจะเล่นบอลแบบ น่าจะเป็นบอลเปิดจากริมเส้นคล้ายๆแบบโจมตีริมเส้นประมาณนี้นะครับผมแล้วก็คือ ยิ่งยิ่งลูกยิงไกลเนี่ยต้องต้องมัดระมัดระวังครับ ไม่เปิดพื้นที่เขายิงง่ายๆครับ คือดังนั้นเนี่ยถ้าบุกเสมอได้หรือบุกชนะได้ก็จะดีนะครับผมอยู่ที่ว่า จะยังไงเพราะว่าฤดูกาลนี้ความคาดหวังอะไรมันคงแทบจะไม่ค่อยเหลือแล้วเกมออกมาเป็นไงก็ตามนั้นนะครับผมเกมนี้ก็ ทำให้ดีที่สุดครับคิดว่าไม่น่าแพ้ นะครับผมถ้าบุกชนะได้ก็จะดีแบบปีที่แล้วครับที่เปโดเนโตยิงประตูชัยใช่ไหม พลิกตัวแล้วยิงอ่ะนะผมแล้วก็ไอ้ลูกตีตื้นเนี่ยรู้สึกจะเป็น ไทลิกจอร์จมั้งที่ยิงนะครับผมก็ต้องดูอีกทีว่าการไปเยือนคาเวนคอตเทจคราวนี้เชลซีจะทำได้ดีแค่ไหนเพราะว่า เลกแรกที่เราเจอการที่สแตมฟอร์ดบริดจ์เชลซีชนะไปแล้วก็มันมีปัญหาในช่วงวันในช่วงเวลานั้นนะในเกมนั้นที่มีดราม่านิดหน่อยในเรื่องการฟาวล์การเอ้ยการล้ำหน้าอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับผมถ้าจำไม่ผิดนะเกมนั้นนะครับผมก็ต้องดูอีกทีว่าจะเป็นยังไงนะผมยังไงก็ ใครที่ไม่ได้ติดตามก็มาฟังกันได้นะในช่วง after the match นะครับผมเดี๋ยวส่วนใครตื่นดูก็มาดูกันไปพร้อมๆกันในวันพรุ่งนี้ครับเวลาตีสองครึ่งยังไง ประมาณนี้สำหรับในช่วง Before the Match ครับยังไงก่อนจากไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง Heart of Blue ไว้ด้วยนะครับเพื่อ เป็นกำลังใจให้กับผมหากคุณมีหัวใจเป็นสีน้ำเงินเราคือทีมเดียวกันสำหรับวันนี้ในช่วง Before the Match เกมพรีเมียร์ลีกที่เชลซีจะบุกไปเยือนฟูแล่มเตะกันในคืนวันพุธเวลาตีสองครึ่งก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ